เฮ้ยยกที่สองโอ้โอมนั่แทงได้เข่าขวาเอาไว้ตีได้เข่าขวาคีบคอเลยค่ะคีบคอโอ้ยแกงขวาต่อยได้มาเข่าขวาตีได้เข่าขวาแทงได้เข่าขวาครับแม่คีบคอ

ีขอได้ฟังด้ฟังดี่ออกได้เข่าขวาครับเอาไปทำเลยเร็วเข่าเลยต่อยด้มัดซ้ขวาต่อยด้วมัดซ้ายขวาเข้าเข้าเอาจะพาเคทิ้งไปเข้าอีกสทีเข้าอีกสาทีเร็ว